บ้านหนองแวงและบ้านผำครับ สวัสดีพี่น้องชาวบอลครับ ขอให้มีความสุขกันกับชมฟุตบอลคู่สุดท้ายครับวันนี้ครับ
นี่
ยี่สิบสองครับผ่านบอลให้เพื่อนแล้วก็ เขี่ยขยับขึ้นมาที่หมายเลขสิบเจ็ดครับมองจังหวะหาเพื่อนโยนออกมา เขี่ยกลับหลังมา ลำไส้ปั่นป่วนต้องไปขยับนะครับอ้าว ส่วนพวกเราไม่เป็นครับไปที่จังหวะนี้ครับอ้าวภูผามา เข้าขวามาหมายเลขเจ็ดแล้วก็เลี้ยงหลอกเพื่อน
เร็ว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 
โอ้ ยังอยู่ครับยัง โอ้ยังอยู่ ผำหลบซ้ายหลบขวาโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วครับ โอ้สองสามนาทีแรกครับ อ้าว บางทีก็ เดี๋ยวก็จำกันไม่ได้สักครู่หนึ่งเพราะว่ามันจะเปลือกขี้ตม มันก็จะเปื้อนแล้วเสื้อมันก็จะเหมือนกันนะครับ มาแล้วหมายเลขสิบเอ็ดเอาเอาหลานหมอเพิ่น ขึ้นมาแล้วก็จี้ขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไป
เร็วเร็ว
ผ่านมามาแล้วก็จังหวะโอ้โห กองเชียร์ของเราของเราไปไปครับไม่มีคนแก่เลย มาครับน้องแดงน้องแดงได้ลูกที่ได้ ได้มีโอกาสครับส่วนพร้อมนะครับหมายเลขสิบเอายังไงดีเตะกลับหลังมาที่ภูผา เอาขวาเข้าซ้ายซ้าย เข้าขวา
เฮ้ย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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเร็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 ว โอ้ย